สบายดีบันดาท่านที่เคารพฮักและนับถือ ແລະ ບັນดาท่านหญิงท่านชายที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมเนาะ เรื่องผม มื้อนี้ข้าพเจ้าสมภาร จุมคำพันธ์ ขอมาแนะนำสินค้าชนิดหนึ่งที่ว่าได้ลองแล้วเนาะ ได้รับผลดีแท้ เชื่อมั่นเต็มร้อยเลย คุณภาพดีแท้ ยี่ห้อเถ้าแก่ใหญ่ ยี่ห้อเถ้าแก่ใหญ่ เป็นยี่ห้อเถ้าแก่ใหญ่ อันนี้เป็นยาสระ ใส่ร่วมกันสองอย่างเนาะ ยาสระ และมียานวดพร้อมสองอย่าง ตัวนี้นี่เป็นยานวด ตัวนี้เถ้าแก่ใหญ่ ใส่ร่วมกัน หลังจากใส่แล้ว สระแล้ว นวด แล้วอยู่ประมาณเดือนปลาย เส้นผม ทรงผมจะมีความเปลี่ยนแปลงผิดปกติ ดีแท้ของแท้เนาะ ได้ใช้แล้ว ได้ใช้จริง <laughs> นี่ได้ใช้อีหลีเลย ดีแท้เนาะ ส่วนผสมของเพิ่นมีอยู่ 20 กว่าชนิด แต่เอามาเป็นแบบอย่างนี้ อันนี้มันขิง ขิงธรรมชาติบ้านเฮา ขิง นี่ขิง ขิงพื้นบ้านนี่แหละ ขิง แล้วนี่เป็นว่านหาง บ้านเฮาเอิ้นว่าว่านหางแข้ ว่านหางแข้ ส่วนผสมของเพิ่น ว่านหางแข้ เชี่ยวชาญผู้ค้นคว้าผลิตยาชนิดนี้มันไทย แล้วเถ้าแก่ผู้จำหน่ายแม่นคนลาวเนาะ ได้นำใช้ละ ได้ทดสอบละ ยอมรับว่าได้รับผลจริง ดีแท้ คักแท้ แน่นอน รับประกัน 100% แน่นอน ดังนั้นจึงค่อยมาแนะนำบรรดาท่านที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมเนาะ นำใช้เบิ่ง ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องเส้นผม ผมขาว ผมหล่น แล้วก็ผมบาง หรือว่าบ่มีเส้นผม สามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ สามารถใช้ยานี้ให้ดีขึ้นได้